โครงสร้างของไต ไตเป็นอวัยวะที่สำคัญในระบบขับถ่าย โดยทำหน้าที่ขับของเสียที่มีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบ และรักษาดุลยภาพของของเหลวและสารต่างๆในร่างกาย โครงสร้างและอวัยวะระบบขับถ่ายของมนุษย์ ไตมนุษย์มีจำนวนหนึ่งคู่ อยู่ในช่องท้องบริเวณกระดูกสันหลังส่วนเอว ต่อจากท่อไตทั้งสองข้าง มีท่อไต กระเพาะปัสสาวะ และท่อปัสสาวะ ซึ่งแต่ละโครงสร้างมีหน้าที่ดังนี้ ไต กำจัดของเสียและควบคุมดุลยภาพของน้ำและสารต่างๆ ท่อไต ลำเลียงปัสสาวะไปที่กระเพาะปัสสาวะ กระเพาะปัสสาวะ เก็บปัสสาวะ ท่อปัสสาวะ ลำเลียงปัสสาวะออกจากร่างกาย นอกจากนี้ยังมีหลอดเลือดที่สำคัญที่นำเลือดเข้าหรือออกจากไต คือ Renal Artery นำเลือดจากเอออร์ตาเข้าสู่ไต และ Renal Vein นำเลือดออกจากไตไปยัง Inferior Vena Cava ลักษณะภายนอก มีรูปร่างคล้ายเมล็ดถั่ว สีออกแดง ผิวเรียบ ค่อนข้างนุ่ม ที่บริเวณกึ่งกลางด้านหนึ่งของไต มีท่อไตและหลอดเลือดติดอยู่ คือหลอดเลือด Renal Artery มีผนังหนาและค่อนข้างเหนียว ส่วนหลอดเลือด Renal Vein มีผนังบาง โครงสร้างภายใน เนื้อไตแบ่งได้เป็นสองบริเวณ คือ ส่วนนอกหรือคอร์เทกซ์ หรือส่วนในหรือเมดัลลา มีลักษณะคล้ายรูปพีระมิด เนื้อไตส่วนในจะมีสีเข้มกว่าเนื้อไตส่วนนอก และส่วนปลายของเมดัลลาจะยื่นเข้าไปจรดกรวยไตที่มีลักษณะเป็นโพรงแคบลงต่อกับท่อไต แต่ละหน่วยไตประกอบด้วย โกลเมอรูลัส โบแมนแคปซูล ท่อหน่วยไต ท่อหน่วยไตแบ่งได้เป็นสามส่วน คือ ท่อหดส่วนต้น ห่วงเฮนเล่ ท่อหดส่วนปลาย โดยมีหลอดเลือดฝอยมาพันแนบชิดโดยรอบ ปลายของท่อขดส่วนปลายจากแต่ละหน่วยไตจะเปิดเข้าสู่ท่อรวมซึ่งเปิดออกสู่กรวยไต